สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันจ่ายเงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้สอบถามจากท่านลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ท่านก็บอกว่าพยายามเร่งเต็มที่ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานแข่งกับเวลาถ้าทำได้ทันได้ไวก็จะ จ่ายภายในเดือนมิถุนาแน่นอนแต่ถ้าทำไม่ไวก็ คาดว่าจะจ่ายเดือนกรกฎาคมก้อนเดียวยังยังอยู่ในหลักการเดิม ผู้สื่อข่าวถามท่านต่อไปอีกว่า แสดงว่าเดือนมิถุนายนจะ ไม่สามารถทำทันใช่หรือไม่เพราะขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะสิ้นเดือนแล้ว ในขณะที่ผู้สื่อข่าวถามข้อคำถามนี้เป็นเป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับตอนนั้นก็เหลือเวลาหนึ่งสัปดาห์ก็จะสิ้นเดือน ท่านก็ตอบผู้สื่อข่าวว่าจะตอบว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ ถ้าสมมติว่าทำทันวันสิ้นเดือนเลยก็ เติมเงินเข้าบัตรวันสิ้นเดือนเลยท่านบอกว่าอย่างนั้นและขณะนี้ยังไม่ถึงสิ้นเดือนตอบว่าจะไม่ทันก็ไม่ได้ก็ต้องรอดูไป ก็สรุปแล้วว่า วันจ่ายเงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเติมเงินเข้าบัตรนั้น จะต้องเป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าจึงจะมีความชัดเจนว่ามิถุนายนจะจ่ายได้ไหมหรือ จะยกยอดไปจ่ายในเดือนกรกฎาคม สามพัน ก้อนเดียวเลยก็ต้องรอวันที่ยี่สิบเก้าจึงจะรู้ชัดว่า ได้ในเดือนนี้หรือได้ในเดือนหน้าครั้งเดียว ครับคลิปนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ